ยินดีต้อนรับสู่ Thai Watch วันนี้เราจะพาคุณไปสู่การเดินทางย้อนเวลาและก้าวสู่อนาคต กับรถถังที่ถือเป็นตำนานของโลกการทหารแต่ได้รับการดัดแปลงและพัฒนาใหม่สำหรับปี 2025 รถถังคันนี้คือ Modified Vickers 6 ตันหรือรถถังวิกเกอร์ 6 ตันรุ่นดัดแปลงรถถังรุ่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ของอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศ แต่ยังแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ด้านนวัตกรรมที่ผสมผสานระหว่างอดีตและอนาคต วิกเกอร์ 6 ตันดั้งเดิมถูกสร้างขึ้นในช่วงทศวรรษ 1930 เป็นหนึ่งในรถถังเบาที่ทรงอิทธิพลที่สุดในยุคนั้น และถูกส่งออกไปยังหลายประเทศทั่วโลก จุดเด่นคือโครงสร้างที่เรียบง่าย ซ่อมบำรุงได้ง่าย และมีระบบช่วงล่างที่เชื่อถือได้ทำให้หลายประเทศเลือกนำไปดัดแปลง และผลิตตามแบบของตนเองเช่นโซเวียต ที่นำไปพัฒนาเป็นT-26 ที่โด่งดังแต่ในเวอร์ชัน 2025 นี้นักออกแบบ และวิศวกรได้ทำให้มันกลับมาอีกครั้งพร้อมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด สิ่งแรกที่เราสังเกตเห็นคือเกราะของ Modified Vickers 6 ตันได้รับการเสริมให้แข็งแรงขึ้นใช้เหล็กผสมคาร์บอนสูง และแผ่นเกราะแบบคอมโพสิตที่ทันสมัยเพิ่มความทนทานต่อกระสุนจากเกราะและระเบิดแสวงเครื่องนอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบป้องกันแบบ active ป้อมปืนติดเซ็นเซอร์ที่สามารถตรวจจับจรวดนำวิถีและยิงสกัดด้วยกระสุนป้องกันได้ก่อนที่เป้าหมายจะถึงตัว ปืนหลักของรถถังรุ่นดั้งเดิมเป็นปืนขนาด 47 มิลลิเมตร แต่ในเวอร์ชัน 2025 ได้เปลี่ยนเป็นปืนใหญ่รถถังขนาด 76 มิลลิเมตร ลำกล้องยาวพร้อมระบบควบคุมการยิงดิจิทัลคอมพิวเตอร์บอลลิสติกคำนวณวิถีกระสุนอัตโนมัติทำให้การยิงแม่นยำแม้ขณะเคลื่อนที่ป้อมปืนหมุนได้ 360 องศาอย่างรวดเร็ว พร้อมติดตั้งกล้องอินฟราเรดและกล้องตรวจจับความร้อนสำหรับการรบกลางคืน ภายในตัวรถได้รับการปรับปรุงอย่างมหาศาลพื้นที่ภายในถูกจัดระเบียบใหม่ให้เหมาะสมกับลูกเรือสามนายคือผู้บังคับการรถพลขับ และพลยิงจะควบคุมแบบทัชสกรีนแทนที่มาตรวัดกลไกแบบเก่าระบบ สื่อสารดิจิทัลสามารถเชื่อมต่อกับเครือข่าย สนามรบแบบเรียลไทม์ลูกเรือสามารถมองเห็นข้อมูลจากโดรนลาดตระเวน หรือแชร์ตำแหน่งเป้าหมายกับรถถังคันอื่น ๆ ได้ทันที ระบบขับเคลื่อนก็ได้รับการยกระดับอย่างสำคัญเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบใหม่ ให้กำลังมากกว่า 400 แรงม้าทำให้รถถังที่มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นจากการเสริมเกราะยังคงมีความเร็วสูงสุดกว่า 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดช่วยให้การควบคุมง่ายขึ้น และระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงเพื่อให้สามารถเคลื่อนที่ในภูมิประเทศขรุขระได้อย่างราบรื่น ในมิติของยุทธวิธี Modified Vickers 6 ตัน 2025 ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการรบแบบสมาร์ทวอร์เฟร์สามารถปฏิบัติการเป็นหน่วยย่อยร่วมมือกับโดรนภาคพื้นดินและอากาศส่งข้อมูลให้หน่วยบัญชาการเพื่อการตัดสินใจอย่างรวดเร็วความสามารถนี้ทำให้รถถังคันนี้ไม่ใช่แค่เครื่องจักรยิงกระสุนแต่เป็นจุดศูนย์กลางของการรบเครือข่าย ประเทศไทยเองก็มีความสนใจในโครงการรถถังเบาที่คล่องตัวแบบนี้เพราะเหมาะกับภูมิประเทศที่มีป่าทึบ และเส้นทางแคบรถถังที่เคลื่อนที่ได้เร็ว และบำรุงรักษาง่าย ย่อมเหมาะสมกว่าแทนที่จะใช้รถถังหนักการที่ Modified Vickers 6 ต้นกลับมาในเวอร์ชั่นใหม่ จึงเป็นเรื่องที่กองทัพหลายประเทศจับตามอง เมื่อพูดถึงดีไซน์ภายนอกรถถังคันนี้ยังคงรักษารูปทรงคลาสสิกของวิกเกอร์เอาไว้ แต่เพิ่มความดุดันด้วยแผ่นเกราะใหม่และระบบเสริมป้องกันข้างตัวถังการพรางตัวใช้ลายดิจิทัลที่ออกแบบเฉพาะสำหรับป่าร้อนชื้นแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อม และยังมีธงชาติไทยติดอยู่ด้านข้างเพื่อบ่งบอกถึงหน่วยปฏิบัติการ นักวิเคราะห์หลายคนมองว่า Modified Vickers 6 ต้นไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อรบกับรถถังหลักอย่างเต็มรูปแบบ แต่ถูกออกแบบให้ใช้ในการสนับสนุนทหารราบป้องกันพื้นที่ และทำภารกิจโจมตีเร็วมันสามารถเข้าโจมตีแล้วถอนตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นแนวคิดที่กลับมาน่าสนใจ ในยุคที่สงครามกลับสู่การสู้รบในพื้นที่เมือง และพื้นที่จำกัด สิ่งที่ทำให้เวอร์ชัน 2025 นี้พิเศษยิ่งขึ้นคือการผสมผสานระบบไฮบริด สามารถใช้โหมดขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าในระยะสั้นเพื่อเคลื่อนที่เงียบในภารกิจลอบโจมตีลดเสียง และลายเซ็นความร้อนทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากขึ้นเทคโนโลยีนี้เป็นการยกระดับรถถังคลาสสิกให้เข้าสู่ยุคสมาร์ท